พาท่านผู้ชมนะครับมาชมกับรถยนต์เข้าใหม่หนึ่งคันของเรานะครับเป็นค่ายของ MG กันบ้าง ถ้าท่านกำลังศึกษาอยู่เปรียบเทียบอยู่นะครับวันนี้ผมมี MG6 มานำเสนอตัว Fastback ก็คือเป็น 5 ประตูเขาเรียกว่าท้ายลาด จะเป็นเครื่องยนต์ 1.8 เทอร์โบทุกตัว สามารถเติมน้ำมันได้ถึง E85 นะและที่สำคัญต้องบอกว่าเป็นท็อปสุด อันนี้มันจดปี 2018 นะครับแล้วรถเป็นรถมือเดียว นะครับถ้าท่านดูอยู่นะครับผมอยากให้ลองแวะมาชมคันนี้ประกอบแวะมาดูว่ารถสวยๆรถที่มันสภาพสวยๆเนี่ย มันประมาณนี้ ก็มาพร้อมกับเมฆฝนที่มืดครึ้มนะครับในสภาวะอากาศที่ค่อนข้างร้อนนะครับในเดือนนี้นะครับร้อนจริงๆวันนี้นะครับผมก็จะพาท่านผู้ชมนะครับมาชมกับรถยนต์เข้าใหม่หนึ่งคันของเรานะครับเป็นค่ายของ MG กันบ้างนะครับสำหรับท่านผู้ชมท่านใด ที่กำลังหารถหรือกำลังศึกษารถอยู่นะครับในส่วนของรถยี่ห้อนี้นะครับ MG6 นั่นเองถ้าท่านกำลังศึกษาอยู่เปรียบเทียบอยู่นะครับวันนี้ผมมี MG6 มานำเสนอคันที่อยู่ข้างหลังผมเนี่ยต้องบอกเลยว่า ถ้าท่านได้ศึกษาหรือดูรถมาบ้างแล้วเนี่ยก็พอมีความรู้พอสมควรข้างหลังเนี่ย เป็นรถ MG6 หรือ MG6 นะครับ MG6 มันจะมีด้วยกันอยู่ 2 โมเดล คือซีดานคือรถ 4 ประตู แล้วก็ตัว Fastback ก็คือเป็น 5 ประตูเขาเรียกว่าท้ายลาด เวลาเราเปิดฝาท้ายขึ้นมากระจกมันติดอยู่กับฝาท้ายขึ้นมาด้วยเนี่ย เรียกว่า Fastback คันนี้เป็นรถ MG6 นะครับเป็นตัว Fastback นะครับถ้าท่านศึกษาอยู่แล้วนะท่านก็พอจะทราบอยู่แล้วว่าถ้าเป็นเครื่องยนต์ซีดานมีรถที่เป็นเครื่องยนต์เทอร์โบและไม่เทอร์โบต้องสังเกตดีๆถ้าเกิดเป็นตัว Fastback เป็นตัว 5 ประตูเนี่ยจะเป็นเครื่องยนต์ 1.8 เทอร์โบทุกตัว ทุกโมเดลนะครับคันที่อยู่ข้างหลังผม Minor Change แล้วนะเขาเรียกรหัส E85 หมายความว่า มันสามารถเติมน้ำมันได้ถึง E85 นะถ้าเกิดรุ่นก่อนหน้านี้ก็จะเป็น E20 ก็จะแตกต่างเดี๋ยวจะแตกต่างกันอย่างไร สำหรับคันนี้นะครับก็เป็น MG6 นะครับเป็นตัว E85 และที่สำคัญต้องบอกว่าเป็นท็อปสุดท็อปสุดคือรุ่นต้องเป็น MG6 Fastback Black Top หลังคาดำ สลูป ครับแล้วมันจะต้องมีนี่ด้วยที่ฉีดน้ำไฟหน้า ซ้ายขวาจุดคร่าวๆที่ผมบอกไปนะครับจะเป็นจุดสังเกตว่าท็อปหรือไม่ท็อป แล้วพอเราดูแบบเบื้องต้นแบบนี้เสร็จแล้วเราก็ต้องเปิดประตูดูข้างในอีกทีหนึ่งเราจะเป็นจุดที่มันแตกต่าง เบาะผู้โดยสารตอนหน้าด้านนี้จะต้องปรับไฟฟ้ามันปรับด้วยคู่หน้านั่นเองแต่ถ้าเกิดเป็นรุ่นที่ไม่ท็อปมันจะปรับได้แค่ฝั่งคนขับตัวเดียว เป็น trick นะครับสำหรับท่านที่เปรียบเทียบอยู่จะมี X สลูปกับ X ไม่สลูปด้วยนะครับมันก็จะ ต้องดูนิดนึงนะครับสำหรับคันนี้นะครับ Fastback ที่ผมพูดเมื่อสักครู่นี้ก็คือท้ายมันลาด แบบนี้ เวลาที่เราเปิดฝาท้ายขึ้นมาเนี่ย ฝาท้ายเนี่ยมันจะติดกับบานกระจกขึ้นมาแบบนี้ สำหรับคันนี้นะครับเป็นเครื่องยนต์ 1.8 เทอร์โบตัวท็อปก็คือเป็น 1.8X Turbo Sunroof แล้วก็มี Black Top หลังคาด้วยนะครับและที่สำคัญนะครับคันนี้เป็นตัว Minor Change แล้ว E85 นะครับเป็นปี 2018 มันต้องดูสเปคของเขาอีกนิดนึงนะครับถึงจะเข้าใจว่ามันใช่ Minor Change หรือไม่ Minor Change ล้อนะครับก็จะเป็นอีกจุดหนึ่งที่ท่านจะสังเกตเทียบด้วยสายตาเลยลายล้อลักษณะของล้อจะไม่เหมือนกัน เรากำลังคุยเรื่องของจุดแตกต่างของรถกันอยู่นะครับแต่เดี๋ยวพาไปเจาะลึกคันนี้ว่ามีอะไรน่าสนใจบ้างนะยางเจ้าของเดิมใส่เข้ามานะตอนนี้นะครับก็เป็นยางปี 2021 นะครับเป็นยี่ห้อโอตานี่ ครับสภาพของดอกยางก็ถือว่าใช้ได้ยาวๆเลยยางหลัง ก็ยี่ห้อเดียวกันนะครับสภาพของดอกก็เรียบร้อยเหมือนกันนะดูฝั่งนี้กันบ้าง4เส้นนะครับสภาพล้อโดยรวมต้องบอกว่าเรียบร้อยนะแอร์แบ็กเขาจะมีทั้งหมด6ใบนะครับก็คือปีข้างหน้า2ข้างเบาะซ้ายแบ็ก3แล้วก็4นะครับแล้วก็มีที่เสา B 5 6นะครับรุ่นท็อปจะเป็นแบบนี้มาดูสภาพของเบาะนะครับให้ดูเลยนะครับว่ารถส่วนใหญ่ที่ร้านของเราเนี่ยเราคัดค่อนข้างคัดมาให้นะเวลาที่ท่านจะซื้อรถ MG นะครับท่านต้องดูให้หมดสภาพเบาะ แล้วก็ผ้าหลังคาต้องหันหน้าขึ้นไปมองข้างบนสักนิดนึงครับบางคันมันผ้าหลังคามันใกล้ได้อายุแล้วมันก็จะร่วงถ้าเกิดท่านซื้อคันที่มันไม่เป็น มันก็ทำให้เราประหยัดเงินในกระเป๋าได้นะครับค่าซ่อมผ้าหลังคาก็น่าจะประมาณสัก 5-6 พันบาท เพจสติกเกอร์ของรถอยู่ตรงไหนนะครับ MG อยู่ตรงนี้ ก็มาดูสภาพของเบาะหลัง นะครับให้ดูนะครับผมไม่ต้องอธิบายอะไรเยอะนะครับให้ภาพมันบอกนะครับสำหรับรถคันนี้ว่าสภาพมันน่าซื้อไหมแผงประตูดูแผงประตูนะครับ เดิมทีมันจะต้องเป็นทุกคันอันนี้เราก็ทำการแก้ไขให้หมดแล้ว4บานติดตั้งกาวให้ใหม่เรียบร้อยหมดแล้วนะครับเห็นไหมก็จะสวยเรียบเหมือนรถป้ายแดงเลยนะครับอีกอย่างหนึ่งครับสำหรับท่านผู้ชมท่านใดที่ชมอยู่นะครับเกิดความสนใจแต่ลังเล ผมการันตีให้ ไม่มีการชนหนัก ไม่มีการพลิกคว่ำ ไม่มีการตัดต่อ นะครับไม่มีน้ำท่วมนะครับ แล้วเลขไมล์แท้ ผมซื้อคืนให้เต็มจำนวนราคาดีครับเพื่อให้เกิดความสบายใจ แต่ถ้าท่านผู้ชมดูรถเป็นหรือมีคนดูรถให้ก็ มาลองแวะชมดูนะครับร้านของเราตั้งอยู่ที่ถนนเฉลิมพระเกียรติรัชกาลที่ 9 ซอยที่ 39 ท่านต้องเข้าซอยมาประมาณ 15 เมตรร้านจะอยู่ทางด้านขวามือนะครับหรือมาไม่ถูกต้องการจะขอ location ได้เลยนะครับ add ไลน์ตามเบอร์นี้นะครับ ID Line นะครับ TT32FC นะครับหรือจะโทรก็เบอร์นี้เลยนะครับมาต่อกันดีกว่าน้ำมันโซฮอล์รองรับได้ถึง E10 ถึง E85 ไฟหน้าที่บอกว่าต่างเมื่อสักครู่นี้ถ้าเทียบดูภาพก่อนกับหลังนะครับ E20 กับ E85 ประมาณนี้แล้วก็ไฟท้ายนะครับจะเห็นได้ชัดเจนทรงของกันชนท้ายเองนะครับไฟท้ายเองไม่เหมือนกัน ท่านจะได้ไม่สับสน รถโมเดลเนี้ยท่านจะดูแต่คอสอไม่ได้ ท่านต้องดูที่ body รถและดูสเปคของเขาเบื้องต้นได้ บางทีมันซ้อนกันอยู่แค่นั้นเองนะครับ อันนี้มันจดปี 2018 นะครับแล้วรถเป็นรถมือเดียว ฝาท้ายนะครับนิดนึงคนชอบหาไม่เจอฝาท้ายอยู่นี่นะครับ มันจะมีกล้องอยู่เห็นไหมเราจะใช้มือแตะไปตรงนี้ นะมันก็จะเปิดแล้วเราก็ยกออกแรง เราก็จะเจอนี่เก็บของได้ค่อนข้างเยอะ ยางอะไหล่อยู่ครบนะครับเครื่องมือแม่แรงอยู่ครบให้ดูพื้นนะครับ ว่าเดิมๆ original ไม่มีชนเราจะประมาณนี้ สปอร์ตเม็ดอาร์คอยู่ค่อนข้างครบ ซีลตะเข็บเดิมกลางน้ำฝาท้าย ซีลตะเข็บเดิม สำหรับ MG ดูง่ายง่ายกว่ายี่ห้ออื่นเลยผมบอกให้สำหรับท่านที่ดูไม่เป็นนะครับท่านดูด้วยสายตาเปิดฝาท้ายขึ้นมาเสร็จต้องมีเพจสติ๊กเกอร์เลขตัวถังของรถติดอยู่ มาดูฝั่งนี้กันบ้าง เพราะฉะนั้นถ้าใครหารถ MG อยู่นะครับถ้าท่านดูอยู่นะครับผมอยากให้ลองแวะมาชมคันนี้ประกอบนะครับไม่ต้องตัดสินใจคันนี้ก็ได้แต่แวะมาดูว่า รถสวยๆรถที่มันสภาพสวยๆเนี่ย มันประมาณนี้นะครับเผื่อจะได้เป็น มีความคิดหรือมีไอเดียต่อว่าจะต้องหารถประมาณไหนฝากระโปรงที่เปิดอยู่ฝั่งนี้นะครับ นะครับคันนี้ก็ให้ดูนี่เห็นไหมครับ เลขตัวถัง4ตัวท้ายมัน3523มาดูนี่ นะ3523เลขเดียวกันพอเราเปิดห้องเครื่องมาเสร็จปุ๊บเราก็ขออนุญาต present เลยนะครับว่าให้ดูตัวหนังสือเพจตัวหนังสือที่คานหน้าที่มันปั๊มมา อยู่ครบนะซอกเซิร์กต่างๆเดิม ฝากระโปรงเห็นไหมครับเป็นฝากระโปรงเดิมนะครับ สำหรับคันนี้นะครับผมว่าฝาโช้คฝากระโปรงเนี่ยเห็นไหมหน้าท้ายเนี่ยมันไม่ค่อย มันเต็มจะลาโลกแล้วล่ะมันไม่ค่อยมีแรงตึงมือเท่าไหร่นะครับ สำหรับคันนี้นะครับผม ดูแลตัวเช็คเรื่องของระบบเบรกผ้าเบรกผมเปลี่ยนให้ใหม่ไปแล้วนะครับ4ล้อนะครับแล้วก็ในเรื่องของพวกยางแท่นเครื่องแท่นเกียร์ผม service ให้แล้วเรียบร้อยนะครับท่านี้ท่านเอาไปเสร็จท่านก็เอาไปเช็คพวกโช้คฝากระโปรงหน้าหลังนิดนึงแล้วก็ถ่ายน้ำมันเครื่องถ่ายของเหลวออกแค่นั้นเองนะครับก็ถือว่ามาใช้ต่อได้เลยยางสภาพเรียบร้อยนะครับภายในเรียบร้อยนะครับแล้วก็รถขับขี่ เรียบร้อยเลยช่วงล่างต่างๆดีนะก่อนที่จะไปดูข้างในผมบอกนิดนึงนะครับสำหรับรถทั้งคันของเราคันนี้นะครับ จุดตินั้นมันจะมีอยู่นิดนึงนะครับพวกนี้ ต้องสังเกตมันเป็นลักยิ้มนิดนึงตรงนี้มันจะเป็นจุดลักยิ้มนิดนึง สตาร์ทรถนะครับเนี่ย MG นะครับผมอธิบายให้ฟัง MG 6 เวลาที่เราจะสตาร์ทรถเนี่ย มันจะต้องเสียบไปที่บลูตรงนี้เบ้านี้ พอเราเสียบไปเสร็จปุ๊บเราเสียบเข้าไปหนึ่งทีมันเป็นการ on ปุ๊บเปิดระบบแล้ว แล้วเวลาที่เราจะสตาร์ทเราต้องใช้วิธีคือกดแช่เลย อย่าเบรกด้วยนะครับเรากดแช่เลย เวลาดับก็กดซ้ำ แต่ถ้าหากเสียบ กดเป็นทีนึงมัน on แล้วแล้วท่านจะกดแช่อย่างเงี้ยมันไม่ติดให้นะครับ มันเป็นการ on กุญแจเหยียบเบรกแล้วก็กดแช่ เวลาที่เราขึ้นมาบนรถ ที่มันผ่านการ service พวกยางแท่นเครื่องแท่นเกียร์แล้วเนี่ย feeling รถ ใหม่มันมาเลย มันนิ่ง เพราะจุดถ้าเราบางทีถ้าเราจะไปซื้อรถหรือท่านผู้ชมซื้อมาแล้วนะครับหรือกำลังไปเปรียบเทียบอยู่เจอรถโดนใจแล้วเข้าไปนั่งข้างในรู้สึกมันสะท้านหูอื้อนะครับเช็คยางแท่นเครื่องแท่นเกียร์ก่อนนะครับมัน 8-9 พันประมาณนี้เปลี่ยนให้แล้วคันนี้นะครับไม่ต้องห่วงค่าหลังคาผมคันนี้ผมก็ดูแลให้อย่างดีนะครับคันนี้ต้องแนะนำนิดนึงนะครับคันนี้อุปกรณ์บางอย่างอาจจะมาไม่ครบครับอุปกรณ์บางอย่างมันก็จะมาเท่าที่มันมาได้ นะครับเลขไมล์คันนี้อยู่แค่ 110,000 เปิดทะลุให้ดู นี่ บังแดด ปึ๊บสรุป การขับขี่ของเขาเนี่ยถ้าเราเปรียบเทียบกัน ผมขออนุญาตเปรียบเทียบกับตัวก่อนนะครับที่เป็น E20 พวงมาลัยรุ่นนี้ถูกปรับปรุงให้มันเบาขึ้น วิธีการขับขี่ก็ต้องรู้จังหวะมันนิดนึงเพราะฉะนั้นอันนี้มันก็ต้องศึกษาวิธีการใช้งานมันคนละ character กันเกียร์ D แล้วเวลาที่เราเข้าโหมดเกียร์ D แบบนี้นะครับจาก N มา D เนี่ยเหยียบค้างไว้ปุ๊บประมาณ3วินาทีนะครับรถถึงจะเคลื่อนมีระบบหน่วง ของมันอยู่3วินาทีทั้งเดินหน้าและถอยหลังนะครับถอยหลัง ผมละเบรกหนึ่งนะมันจะมีสัญญาณตึ๊ด ก็ขับได้ปกติแล้วถามว่ามันหน่วงทำไมผมเคยขับรถ MG แล้วมันอยู่ในจังหวะที่อยู่กลางสะพานเลยจังหวะที่เราแม่งก็ลุ้น ว่ารถมันจะถอยหรือเปล่าไอ้รถข้างหลังก็อยู่จิตติดตูดเลยเหยียบเบรกอยู่เนี่ยแล้วเวลาที่เราจะเดินหน้าเราเข้าไปเกียร์ D เสร็จปุ๊บ เราปล่อยขาที่เราเหยียบเบรกออกปุ๊บ รถมันไม่ไหลเลยนะรถมันอยู่กับที่เลย1 2 3 3วินาทีแล้วมันก็เดินหน้าเหมือนมันหน่วงแล้วมันคาอยู่กับที่ไม่เดินหน้าไม่ถอยหลังยิ่งขับทางไกลยิ่งสบายนะครับมันเกาะถนนมาก central lock ต่างๆอยู่ตรงนี้ เบรกมือมันเป็นเบรกมือไฟฟ้าอยู่นี่ ที่เท้าแขน ตั้งแต่ซื้อมาขายมีไม่กี่คันแล้วที่สภาพดีๆแบบเนี้ย อ่ะนะครับสำหรับนะครับท่านผู้ชมนะครับท่านใดที่สนใจรถคันนี้อยู่นะครับแล้วก็อยากจะมาทดลองขับนะครับรายละเอียดต้องการรู้ว่าเงินดาวน์เท่าไหร่ผ่อนเท่าไหร่ พอดีวันที่เรารีวิวรถมันเพิ่งเสร็จแล้วเราก็รีวิวก่อนเลยพอทราบราคาแล้วว่ามัน 339,000 บาท นะครับแต่ส่วนเรื่องของเงินดาวน์เครดิตดีมันไม่ต้องใช้เงินดาวน์ก็ได้ นะครับประมาณนี้นะครับส่วนค่างวดค่าผ่อนอะไรต่างๆเดี๋ยวทักกันเข้ามาในข้อความนะครับหรือ add ไลน์เบอร์นี้เลยนะครับ TT32FC นะครับหรือจะโทรก็ตามเบอร์โทรที่ให้ไว้นี่เลยนะครับ เดี๋ยวจะมีเจ้าหน้าที่ทีมงานนะครับคอยให้ข้อมูลสำหรับวันนี้นะครับผมแล้วก็ทีมงานก็ต้องขอตัวลาไปก่อนขอบคุณท่านผู้ชมนะครับที่อุตส่าห์ติดตามชมจน จบคลิปนะครับผมขอบคุณครับสวัสดีครับ